ครับก็กลับมาเจอกันนะครับช่วงนี้เป็นช่วงสัมภาษณ์สดนะครับซึ่งเราได้ นัดหมายกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรมโซล่าเซลล์นะครับ เดี๋ยวให้ทีมงานต่อสายส่งภาพส่งเสียงไปถึง คุณธีรภัทร์นะแฝงสาคูนะครับซึ่งเราบอกท่านผู้ชมไปล่วงหน้าแล้วนะเราจะนำความรู้ จากท่านนี่แหละมาเป็นประโยชน์อย่างไรนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ภาพเสียงจากห้องสตูนะตอนนี้เราอยู่ที่กรุงเทพนะครับเสียงชัดเจนดีไหม
ชัดครับชัด ได้ยินชัดเลยครับ
คุณธีรภัทร์ คุณธีรภัทร์ตอนนี้ตอนนี้อยู่ที่พื้นที่จังหวัดที่ไหนครับเนี่ย
อ๋อตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอพุนพินครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับอ่าลงพื้นที่มาที่ภาคใต้นะครับ
โอ้ อ๋อนี่พื้นที่ภาคใต้นะครับเดี๋ยวคุณธีรภัทร์แนะนำตัวสักนิดหนึ่งก่อนเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้เข้าเนื้อหาในการพูดคุยกันนะครับ
ครับ ก็อ่าขอแนะนำตัวนะครับเอ่อผมธีรภัทร์แฝงสาคูครับ ตำแหน่งผู้อำนวยการโครงการของบริษัท Better Group Engineering หรือ บี จี อี Solar Cell ครับผม
ครับ ก็บริษัทนี้ทราบว่ามี เรียกว่าหนุ่มสาวหลายท่านนะครับมารวมตัวกัน เพื่อให้บริการงานด้านใดครับ
ก็บริษัทเราก็ถือว่าเป็นบริษัทของ คนรุ่นใหม่คนยุคใหม่นะครับก็ให้บริการหลักๆจะเป็นด้านพลังงาน ซึ่งตอนนี้ที่มาแรงก็เป็นพลังงานแสงอาทิตย์นะครับหรือโซลาร์เซลล์เป็นหลัก เน้นสำหรับการใช้ประยุกต์และก็ประยุกต์ใช้ในภาคเกษตรกรรมด้วยครับ
ครับโอ้โหแค่เกริ่นมานี่ท่านผู้ชมที่เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ของรายการเนี่ยเรียกว่าพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศนะครับก็จะได้รับฟังรับชมนะเรื่องราวดีๆจากคุณธีรภัทร์เราจะย่อเรื่องนิดหนึ่งนะครับนะเนื่องจากว่าองค์ความรู้นะครับที่เคยพูดคุยกับท่านเดชาชาญก่อนหน้าและของคุณธีรภัทร์เนี่ยก็เป็นความรู้นะคล้ายๆกันเนี่ยเดี๋ยวให้ทีมงานเปิดภาพรัวๆนิดหนึ่งแล้วก็ให้คุณธีรภัทร์นะอธิบายนิดหนึ่งว่าระบบของโซลาร์เซลล์เนี่ยมันมีองค์ประกอบอะไรยังไงบ้างนะเชิญครับ ทีมงาน
ได้ครับ
อ่ะขึ้นภาพมาเลยครับ นะ อ่านี่ฮะเป็นบริษัท Better Group Engineering นะครับพลังสะอาดเพื่อคุณเพื่อโลกอ่าเดี๋ยวลองอธิบายสิครับว่าอ่าไอ้เรื่องราวของพลังแสงอาทิตย์หรือว่าระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยมันมีองค์ประกอบอะไรอย่างไรบ้างครับ
คือต้องเริ่มต้นนะครับ ก็คือตัวพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยจะเป็นเราเรียกง่ายๆว่าเป็นพลังงานสะอาด ก็คือเขาจะไม่ได้ใช้เชื้อเชื้อเพลิงมาเป็นต้นทุนหรือเป็นสารตั้งต้นในการผลิต ก็คือใช้แสงอาทิตย์ ซึ่งเป็นพลังงานจากธรรมชาตินะครับ และก็ผ่านกระบวนการโดยการที่เป็นสารกึ่งตัวนำรับแสงโฟตอนเข้ามาและทำให้เกิดเป็นกระแสไฟฟ้านะครับ แล้วก็ตัวแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยที่เรารู้จักกัน จะผลิตเป็นไฟฟ้ากระแสตรงก่อน นะครับ
ครับ
พลังงานของโซลาร์เซลล์เนี่ยที่ผลิตได้เนี่ยจากแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยจะเป็นไฟ ดี ซี นะครับกระแสตรงนะครับ ครับตามรูปเลยครับ ตัวนี้ก็คือเป็นแผงโซลาร์เซลล์ จะมีเมื่อใช้ความเข้มแสงนะครับ หรือแสงโฟตอนเนี่ยมาตกกระทบ ก็จะเกิดความต่างศักย์และก็ทำให้เกิดเป็นพลังงานไฟฟ้าขึ้นมา เป็นพลังงานไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ อันนี้คืออุปกรณ์สำคัญของระบบโซลาร์เซลล์ นะครับ ก็คือแผงโซลาร์เซลล์ ครับ โซลาร์เซลล์ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ในทุกวันนี้จะมีหลักๆอยู่สามระบบนะครับสามระบบด้วยกัน ครับ ระบบแรก ระบบแรกเนี่ยจะเรียกว่าระบบ on grid นะครับ on grid นี่คือยังไง on grid ก็คือว่า ระบบไฟฟ้าแสงอาทิตย์เนี่ยที่ผลิตได้สามารถนำมาใช้ควบคู่กับ ไฟจากการไฟฟ้านะครับ ตามรูปที่เห็นเลย โดยแผงโซลาร์เซลล์ผลิตได้นะครับ จะเข้าอุปกรณ์ที่เรียกว่าอินเวอร์เตอร์ นะครับ อินเวอร์เตอร์จะมีหน้าที่แปลงไฟกระแสตรงจากแผงโซลาร์เซลล์ มาเป็นไฟกระแสสลับ ที่ใช้ในบ้านเราครับ ที่ที่ใช้กับเครื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเรา จะได้ทั้งความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์และก็แรงดันไฟฟ้ากระแสสลับ ครับ สองร้อยยี่สิบ ถึง สองร้อยสามสิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นไฟ เอ ซี แล้วแหละ เมื่อเป็นไฟ เอ ซี แล้วเนี่ยก็จะต่อเข้ากับโหลดไฟฟ้า นะครับ ก็จะสามารถทำงานจ่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเราได้ปกติ อย่างเช่นแอร์ ตู้เย็น พัดลม หลอดไฟ ไมโครเวฟ นะครับ แม้กระทั่งปั๊มน้ำหรืออุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่เราใช้ไฟของไฟฟ้าอยู่ ส่วนระบบที่สองเป็นระบบ off grid นะครับ
ออฟกิตนะครับอืม
off grid และ hybrid เป็นคล้ายกันครับ
อ่า ครับ
off grid ครับ off grid เนี่ยก็คือไม่ได้ต่อเกี่ยวกับการไฟฟ้าเลยจะแต่ว่าจะมีแบตเตอรี่เข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ
ครับสังเกตนะครับ จะมีแบตเตอรี่ก็คือตัวนี้ผลิตได้ใช้แล้วก็ชาร์จเข้าแบตนะครับ ตอนกลางคืนเนี่ยเมื่อไม่มีแสงแสงจากดวงอาทิตย์นะครับ หลังจากห้าโมงเย็นเป็นต้นไปเนี่ยเขาก็จะดึงพลังงานจากแบตเตอรี่ที่เราชาร์จไว้ มาใช้งาน นะครับระบบนี้จะเหมาะกับ
ครับ
พื้นที่ที่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงมากกว่า และก็ใช้ไฟฟ้าไม่เยอะ อย่างเช่น บ้านสวนหรือ บ้านไร่อะไรเราพวกนี้ประมาณนี้นะครับ ครับผมนี่คือระบบ off grid ต่อไป สุดท้ายจะเป็นระบบไฮบริด ตามชื่อเลยครับไฮบริดเนี่ยก็คือเอาสองระบบเมื่อกี้มารวมกัน ก็คือตัว on grid แล้วก็ off grid มารวมกัน จากรูปเลยครับ ก็จะเห็นว่ามีทั้งแบตเตอรี่ และก็มีดึงไฟจากกริดการไฟฟ้ามาใช้ด้วยเนี่ยครับ ก็คือที่มาของระบบไฮบริด ข้อดีของเขาก็คือมาแก้ปัญหากรณีที่แบตเตอรี่ไฟหมดตอนคืนนะครับ เราก็สามารถดึงไฟจากการไฟฟ้ามาใช้ได้เลยครับ อันนี้คือข้อดีของระบบไฮบริดนะครับ ส่วนการประยุกต์ใช้ในภาคเกษตรนะครับ ก็ทุกวันนี้ที่เราใช้กันอยู่ก็จะมีเป็นการโซล่าปั๊มนะครับ อาจจะเคยได้ยินกันมา โดยอาจจะมีการสูบจากบ่อบาดาลขึ้นไปเก็บไว้ที่ถังพักนะครับ แล้วก็ปล่อยลงตามท่อเข้ามาอาจจะเป็นบ่อน้ำหรือรดน้ำต้นไม้หรือพื้นที่ของเราที่เราต้องการนะครับ ตัวนี้คือเราจะไม่ใช้ไฟฟ้าเลย จะใช้พลังงานแสงอาทิตย์อย่างเดียวเลยนะครับ และส่วนที่สองก็จะเป็นรถเข็นพลังงานแสงอาทิตย์ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรถเคลื่อนที่ได้สะดวกสำหรับเราต้องการสูบน้ำที่ตามบ่อที่ต้องต้องการสูบน้ำสามารถเคลื่อนที่ได้เลย สะดวกสบายนะครับ แล้วก็สามารถมีปลั๊กไฟเสียบชาร์จมือถือพัดลมมาต่อได้ แต่ก็จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ขนาดเล็กกำลังไฟฟ้าไม่เยอะนะครับ จะเหมาะ จะเป็นการประยุกต์ใช้สำหรับเกษตรกรนะครับ หลักๆก็จะมีอยู่สองประเภทนี้นะครับ
ครับโอ้โหนี่นี่มีข้อมูลที่เห็นเป็นเรียกประจักษ์นะครับ <laughs> ว่าจะเอาแบบไหนนะครับซึ่งทางคุณธีรภัทร์และทีมงานก็พร้อมนะครับที่จะให้บริการทราบว่ามีหน่วยงานกลางและก็มีหน่วยงานย่อยเนี่ยครอบคลุมไปทั่วประเทศเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เราจะมีตัวแทนศูนย์หรือศูนย์บริการลูกค้าเนี่ยประจำภาคต่างๆอยู่นะครับ อย่างเช่น ตอนนี้ที่เราลงมาภาคใต้ที่สุราษฎร์ธานีก็จะมีเป็นศูนย์บริการลูกค้าของสุราษฎร์ธานีครับ
ครับ
ศูนย์บริการภาคใต้ของเราก็จะมีทั้งภาคอีสานที่ขอนแก่นและก็อุดร ภาคกลางจะอยู่ที่ปทุมธานีครับ และก็ภาคตะวันออกจะอยู่ที่ระยองปลวกแดงนะครับ
ครับทราบว่าวันนี้ทีมงานลงพื้นที่มาที่พุนพินเนี่ยคือมาให้บริการกับผมก็ไม่ทราบว่าท่านไหนนะครับแต่ว่ามาแบบพร้อมอุปกรณ์พร้อมกับทีมงานมาที่นี่นะครับเพื่อมาให้บริการในเนื้องานลักษณะไหนครับเนี่ย
นี่คือสามารถ ครับ อ๋อที่นี่นะครับ ลูกค้าจะเป็นลูกค้าทำเอ่อเขาเรียกประกอบกิจการร้านอาหารนะครับ แล้วก็มีคาเฟ่ในตัว ซึ่งลูกค้ามีความต้องการใช้ไฟฟ้าในตอนกลางคืนด้วยนะครับ ลูกค้าก็เลยเลือกติดตั้งระบบไฮบริดนะครับ ก็คือระบบที่มีแบตเตอรี่นั่นเอง ครับ จากภาพก็จะเป็นการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ บนหลังคาเมทัลชีตครับ ตัวนี้คือขั้นตอนการจัดแผ่นแล้วนะครับ ก็เราต้องจัดแผ่นทิศทางที่เหมาะสมที่สุดก็คือให้แผงโซลาร์เซลล์หันทำมุมไปทางทิศใต้นะครับ สิบห้า องศาโดยประมาณนะครับ จะเป็นมุมที่โซลาร์เซลล์เขาสามารถผลิตพลังงานได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ นี่ก็คือระหว่างการทำงานนะครับ ถ่ายภาพจากโดรน อันนี้ก็คือขั้นตอนการจัดแผ่นโซลาร์เซลล์เสร็จแล้วนะครับ ก็คือการเดินท่อร้อยสายเพื่อมาหาอุปกรณ์ที่เรียกว่าอินเวอร์เตอร์นะครับ ที่เราดูเมื่อกี้ ก็คือนี่คือส่วนแรกก็คือแผงโซลาร์เซลล์ครับ แล้วก็ต้องเดินสายไฟมาหาอินเวอร์เตอร์นะครับ
ครับอ่าทางคุณธีรภัทร์นี่จะคำนวณสเปคนะในลักษณะการใช้ไฟนะเรียกว่าเป็นแผงกี่แผงแผงละกี่วัตต์และจะให้แสงเนี่ยหรือว่าพลังเนี่ยไปใช้กับอุปกรณ์อะไรได้บ้างเนี่ยอย่างสเปคเนี่ยช่วยอธิบายนิดหนึ่งฮะประกอบด้วยอะไรบ้างฮะ
อ๋อเซตเซตนี้นะครับจะเป็นเอ่อจะเป็นเซตไฮบริดก็คือมีแบตเตอรี่นะครับขนาดขนาดห้ากิโลวัตต์
ครับ
ครับห้ากิโลวัตต์ก็คือ ห้าพัน วัตต์นั่นเองก็เอาง่ายๆก็เหมือนกับเครื่องใช้ไฟฟ้าเราถ้าเป็น แอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ก็อยู่ที่ประมาณแปดร้อยถึงเก้าร้อยวัตต์อย่างเงี้ยครับก็คือสามารถใช้ได้นะครับระบบนี้ก็คือสามารถที่ของบ้านลูกค้าเนี่ยจะเป็นทั้งไมโครเวฟตู้อบแล้วก็ตู้แช่เป็นหลักโดยรวมแล้วก็จะประมาณใช้ประมาณพร้อมกันเนี่ยประมาณ สี่พัน สี่ สี่พัน วัตต์โดยประมาณครับเราก็ต้องเลือกแล้วอินเวอร์เตอร์ที่สามารถรองรับโหลดหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ให้ครอบคลุมก็คือเราก็เลือกไปที่ ห้าพัน วัตต์หรือ ห้า กิโลวัตต์นั่นเองครับนี่คือการเลือกส่วนกำลังผลิตแผงโซลาร์เซลล์ก็หนึ่งแผ่นมันก็จะมีหลายขนาดครับอยู่ที่เราเลือกใช้ว่าจะใช้แผ่นกำลังผลิตเท่าไหร่ต่อหนึ่งแผ่นครับซึ่งในการเลือกเนี่ยก็ต้องดูรายละเอียดเชิงลึกว่าการต่อหนึ่งวงจรเนี่ยอินเวอร์เตอร์รับได้หรือเปล่าอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเทคนิคในการต่อนะครับในเรื่องการออกแบบเนี่ยเราก็คำนวณเลยถ้าแผ่นหนึ่งห้าร้อยห้าสิบวัตต์ใช่ไหมครับเราก็เราเราห้ากิโลวัตต์เราก็คูณเข้าไปนะครับสิบแผ่นก็จะได้ประมาณ ห้าพันห้าร้อย วัตต์นะครับเราก็ควรเผื่อแผงโซลาร์เซลล์ไปไปปกติซึ่งปกติเนี่ยควรเผื่อไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าแสงบ้านบ้านเราเนี่ยหรือแสงทุกที่ครับแสงอาทิตย์เขาจะไม่ใช่พลังงานที่ให้กำลังสม่ำเสมออ่าจะเป็นช่วงผลิตอยู่ ได้เต็มที่เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบโมงถึงบ่ายสองนะครับ แต่ว่าช่วงที่ทำงานนี่จะอยู่ตั้งแต่ แปดโมงถึงห้าโมงเย็น แต่ก็จะเป็น ค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ในในส่วนของการออกแบบเบื้องต้น และก็ต้องดูด้วยว่า บ้านเรือนหลังหลังเนี้ยของลูกค้านะครับ หรือของที่เราจะติดเป็นระบบไหนหนึ่งเฟสหรือสามเฟสนะครับ เพราะว่า อินเวอร์เตอร์ก็จะมีชนิดละหนึ่งเฟสแล้วก็สามเฟส ครับนั่นคือนี่องค์ประกอบหลักๆเบื้องต้นที่เราต้องเอามาพิจารณาในการออกแบบระบบ
ครับ
ครับ
อ่ะคุณธีรภัทร์ครับ จากข้อมูลที่ได้ฟังไปด้วยกันกับท่านผู้ชมนะเรียกว่าขณะนี้เรียกว่ารับชมกันทั่วประเทศนะครับ ถ้านะครับเกษตรกรหรือว่าเจ้าของบ้านเจ้าของอาคารเนี่ยจะตั้งคำถามนะครับเวลาคุยกับคุณธีรภัทร์เนี่ยจะตั้งคำถามเรื่องอะไรเป็นลำดับแรกและลำดับสองเนี่ยก็จะตั้งคำถามอะไร
ครับ
นะในการพูดคุยกันจนกระทั่งสรุปหรือเรียกว่าปิดการขายหรือว่ารับงานนี้ได้นะช่วยยกตัวอย่างนิดหนึ่งเพื่อให้ท่านผู้ชมเนี่ยจะได้เริ่มคิดนะแล้วก็จะได้สอบถามให้ตรงประเด็น นะฮะเชิญเลยครับ
ครับหลักๆเนี่ยคำถามที่พบบ่อยนะครับก็คือมันคุ้มค่าไหมนะครับเรื่องแรกเลยคุ้มที่จะติดตั้งหรือเปล่าเรื่องเรื่องเป็นเป็นเป็นข้อแรกข้อสำคัญเลยครับที่จะได้รับคำถามมากมาย แล้วข้อที่สองเนี่ยมันปลอดภัยหรือเปล่า นะครับหลักๆก็จะมีอยู่สองประเด็นทีนี้ผมขอตอบในข้อหนึ่งก็คือคำว่าคุ้มค่าไหมนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยระบบหรืออุปกรณ์ของโซลาร์เซลล์เนี่ยราคาเขาเนี่ยจะลดลงมาเยอะมากนะครับ ถ้าเทียบถ้าเทียบเป็นอัตราคืนทุนต่อกำลังผลิตค่าไฟที่เข้ารถเนี่ยก็จะอยู่ในการคืนทุนอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ปี นะครับในในปัจจุบันซึ่งแตกต่างจากอดีตต้องใช้เวลาประมาณ แปด ปีขึ้นไป แล้วระยะเวลาการใช้งานอุปกรณ์ของระบบเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า ปี ครับ ซึ่งคืนทุนแน่นอนถ้าเป็นแต่ก่อนก็อาจจะคืนทุนช้าแต่ว่าปัจจุบันนี้คืนทุนเร็วนะครับในแง่ของความคุ้มทุน นะครับแล้วก็อย่างที่ทราบๆกันนะครับว่าค่าไฟฟ้าหรือค่า เอฟ ที ของบ้านเราเนี่ย ในระยะเวลา ยี่สิบห้า ปีเนี่ยมีแนวโน้มที่จะไม่ลดลงมาก ถ้าลดลงก็ลดลงลดลงเล็กน้อยนะครับตัวนี้ก็เป็นทางทางเลือกที่ดีนะครับสำหรับผู้ที่ใช้ไฟฟ้าเยอะในช่วงกลางวันถ้าเป็นระบบ on on grid นะครับ สองเรื่องความปลอดภัยความปลอดภัยเนี่ย ทุกวันนี้มีระเบียบการติดตั้งออกมามากมายครับอย่างเช่นของคณะของวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยหรือวสทของเรานะครับก็มี ระเบียบประกาศเรื่องการติดตั้งต้องมีอุปกรณ์ป้องกัน protection พวกกาว พวกระบบกาวที่เป็นฝั่ง ดี ซี และ เอ ซี ครับ แล้วยังมีหน่วยงานของการไฟฟ้าที่เขาจะมาตรวจสอบระบบให้เราก่อนที่เราจะใช้งาน ครับ แล้วก็ไปเชื่อมต่อเขาก็คือเป็นการตรวจสอบหลายขั้นตอนก็คือเนี่ย เรา มั่นใจได้เลยว่า อุปกรณ์ที่ติดตั้งอ่ะจะจะมีมาตรฐานนะครับ แล้วก็มีผู้ตรวจสอบให้นะครับเรื่องความปลอดภัยนี่ ก็คือไว้ใจได้เลยนะครับ ในปัจจุบันก็คือมีหน่วยงานองค์กรต่างๆทั้งรัฐวิสาหกิจและก็ภาครัฐเข้ามาให้ความสำคัญในเรื่องนี้พอสมควร นะครับ
ครับ อ่าสำหรับเวลาที่ยังเหลืออีกประมาณไม่ถึงสิบนาทีนะครับอาจารย์พลกับคุณธีรภัทร์ก็จะใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับเพื่อที่จะได้รับทราบข้อมูลสาระที่เพิ่มมากขึ้น น่าจะมีคำถามที่สำคัญอีกคำถามนะแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่า ผู้ที่อยากจะได้นะไปติดตั้งอะไรต่างๆเนี่ยจะถามหรือเปล่านะครับคำถามก็คือแล้วจะใช้งบประมาณหรือเงินนะลงทุนเนี่ยเท่าไหร่นี่อันนี้พอจะตอบได้ไหมครับอย่างสเปคเนี่ย ประมาณประมาณเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ ห้า กิโลวัตต์นะครับ ถ้าราคาติดตั้งจะอยู่ที่ ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท นะครับ ตัวนี้ยังไม่รวมแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งแบตเตอรี่เนี่ยก็ถ้าถ้าเป็นขนาด ห้า กิโลวัตต์เหมือนกันเนี่ยจะอยู่ลูกลูกหนึ่งเนี่ยตกประมาณ หกหมื่น บาทโดยประมาณนะครับ เป็นชนิดลิเธียมฟอสเฟต ครับ
ครับอืมแล้วแล้วแล้วถามถามใจของผู้ที่จะจะจะเรียกว่าจ้างหรือว่าให้เราไปให้บริการเนี่ยถามใจเขาหรือเปล่าว่าเขา เห็นว่าคุ้มค่าไหมมันแพงไปไหมอะไรเงี้ยอย่างกรณีเนี้ยยกตัวอย่างรายเนี้ย ตัดสินใจเร็วไหมหรือว่ามีข้อมูลอื่นที่ต้องถามอีกมากมายครับ
ครับ ก็สิ่งที่ลูกค้ากังวลก็คืออย่างที่บอกไปก็คือเรื่องคุ้มทุนนะครับ แล้วก็เขากลัวว่าจะผลิตได้ไม่จริงเท่าที่เราได้ออกแบบให้ ก็คือทางถ้าทางเราเป็นคนติดตั้งนะครับ ถ้า บี จี Solar Cell เป็นบริษัทที่ติดตั้งให้จะการันตีได้เลยว่าหนึ่งเดือนนี้จะผลิตได้ กี่หน่วยและลดเป็นค่าไฟเท่าไหร่ ตัวนี้เราการันตีให้เลย แต่ถ้าไม่ได้ตามที่เราออกแบบหรือคำนวณให้เนี่ย เราจะเข้าไปแก้ไข อาจจะติดตั้งระบบเพิ่มโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ครับ ก็เลยเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้ลูกค้าในจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ทุกวันนี้ก็จะมีสินเชื่อมาหลายรูปแบบที่สนับสนุนของโซลาร์เซลล์นะครับ ก็จะมีทั้ง การกู้สินเชื่อสำหรับติดตั้งโซลาร์เซลล์หรือ บัตรเครดิต ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน หรือนิติบุคคลโรงงานที่เป็น นิติบุคคลนะครับ ก็คือเป็นโครงการของกู้ของภาครัฐโดยใช้ตัวโซลาร์เซลล์เนี่ยเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันได้เลย ซึ่งตัวนี้แหล่งทางการหาเงินหรือการลงการเรื่องเงินเรื่องทุนต่างๆเนี่ยค่อนข้างง่าย อาจจะมันมีสินเชื่อต่างๆรองรับเยอะครับ อาจจะไม่ต้องใช้เงินสดก็ได้ในลูกค้าบางบางท่านนะครับ ที่ยังที่ ยังไม่ได้มีกำลังที่จะจ่ายณตอนนั้น นะครับ ก็จะมีสินเชื่อพวกนี้รองรับ เราก็ให้คำปรึกษาแล้วก็พา ติดต่อประสานงานธนาคารและให้ ครบทุกขั้นตอนเลยครับ ลูกค้าแค่เตรียมเอกสารให้นะครับ อันนี้คือทางเลือกของการติดตั้งโซลาร์เซลล์
ครับ
ครับผม
ก็น่าจะเป็นคำถามหลักๆนะครับที่คุณธีรภัทร์อาจจะต้องตอบทุกท่านทุกคนนะฮะในคำถามหลักๆนะครับซึ่งไอ้เรื่องปลีกย่อยค่อยค่อยคุยกันหน้างานเอาละทีนี้เพื่อให้ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทั่วประเทศนะครับถามว่านะครับถ้า ถ้าพูดถึงความจำเป็นนะณปัจจุบันเนี่ยอยากจะบอกหรืออยากจะประชาสัมพันธ์นะครับนะผ่านหน้าจอเนี่ยว่า ท่านนะครับที่ควรจะเอาไปใช้อย่างยิ่งเนี่ย น่าจะเป็นกลุ่มไหนนะครับและก็จะมีคำแนะนำย่อๆให้เริ่มตัดสินใจอย่างไรบ้างครับเชิญครับ
ก็ สำหรับผมนะครับ กลุ่มลูกค้าที่หรือกลุ่มที่แนะนำให้ใช้นะก็คือคนที่ใช้ไฟฟ้าเยอะ ต่อเดือนในในช่วงเวลากลางวัน เพราะว่าระบบระบบที่ราคาถูกที่สุดก็คือระบบ on grid นะครับระบบ on grid เนี่ยจะเป็นระบบระบบราคาระบบจะถูกที่สุดแล้ว เหมาะสำหรับอย่างเช่นคาเฟ่หรือบ้านเรือนที่อยู่อาศัยใช้ไฟเยอะในช่วงกลางวันนะครับ หรือสถานศึกษา หรือ ร้านอาหาร นะครับ ตัวตัวนี้จะแนะนำให้ลงทุนในการติดตั้งโซลาร์เซลล์ ครับแต่ว่าถ้าอีกรูปแบบสำหรับ คนทำงานที่ไม่อยู่บ้านในตอนวันนะครับ ก็มีวิธีการติดตั้งเหมือนกัน โดยที่ เราจะใช้ระบบไฮบริด ครับก็คือมีแบตเตอรี่ ชาร์จเก็บพลังงานไฟฟ้าในช่วงกลางวัน แล้วก็มาใช้ในช่วงกลางคืน นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการแก้ปัญหา ของคนที่ไม่ได้อยู่บ้านในช่วงกลางวัน นะครับ เอ่อสำหรับโซลาร์เซลล์เนี่ย ตอนนี้สำหรับผมนะครับ ผมมองว่าไม่ใช่ทางเลือก <laughs> เอาตรงๆนะครับ ก็คือทางรอดเลย
ครับโอ้
ทางรอดนะครับ เพราะว่า อย่างที่บอกไปว่าค่า เอฟ ที หรือค่าไฟฟ้าเราเนี่ย ค่า เอฟ ที เราขอกล่าวค่า เอฟ ที ก่อน ค่า เอฟ ที ก็คือ ค่าค่าความแปรผันของต้นทุน ในการผลิตไฟฟ้า หรือก็ค่าเงินบาทแข็งค่าอ่อนค่าก็มีผล นะครับ อย่างเช่น ก๊าซธรรมชาติน้ำมันพวกนี้จะเป็นต้นทุน เขาเรียกต้นทุนฟอสซิลในการผลิตพลังงานไฟฟ้าของโรงไฟฟ้า นะครับ ซึ่งซึ่งค่า เอฟ ที เนี่ยเป็นสิ่งที่ ไม่ไม่ไม่น่าจะลดแน่นอน ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใช้โซลาร์เซลล์อย่าง กันอย่างแพร่หลายนะครับ ตัวนี้ก็จะทำให้ลดการนำเข้าได้ในอนาคต
ครับ
ครับ
ก็เรียกว่านี่คือการเตือนกันดังๆนะครับนี่ไม่ได้แบบว่า ให้พิจารณาว่าสมควรจะติดไหมนะค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจอันนี้ไม่ใช่แล้วนะนี่คือการไปช่วยเพื่อลดต้นทุนลดค่าใช้จ่ายเงินในกระเป๋าเงินของครอบครัวคือทางรอด ก็คือทำแบบนี้ในการเอา แผงโซลาร์เซลล์เอาอุปกรณ์ไปติดตั้งเพื่อไปใช้งานในแต่ละที่แต่ละแห่งอันนี้คือสิ่งที่ควรต้องเลือกนะครับมาใช่ไหมฮะไม่ใช่ว่าเป็นเป็นทางรอดนะครับทางรอดไม่ใช่ว่าทำให้ท่านต้องหาแนวทางอื่นไม่มีทางอื่นแล้วเอาทางนี้แหละรอดแน่อันนี้ถูกต้องนะครับ
ใช่ครับใช่ใช่
เอาละครับ คุณธีรภัทร์ครับเราใช้เวลามาพอสมควรซึ่งวันนี้เราก็ตั้งใจจะนำข้อมูลที่ครบถ้วนแหละแต่เนื่องจากเวลาจำกัดเราก็คงจะได้กันแค่นี้เดี๋ยวมีเวลาประมาณสักสามนาทีนะครับผมจะให้คุณธีรภัทร์เนี่ยได้กล่าวนะซึ่งจะเป็นเรื่องของความเห็นส่วนตัวหรือภาพรวมของประเทศชาตินะที่ต้องหันมาให้ความสำคัญกับการ ใช้ระบบนะโซลาร์เซลล์เนี่ยให้เวลาประมาณนะสองสามนาทีนะทิ้งท้ายเชิญเลยครับ
ครับ สำหรับสำหรับ เป็นถือว่าเป็นบริษัทที่ประกอบธุรกิจของด้านด้านพลังงานหรือโซลาร์เซลล์เนี่ยครับก็คืออยากให้ทางภาครัฐเข้ามาสนับสนุน ในเรื่องของการติดตั้งในภาคประชาชน อย่างเต็มที่นะครับอย่างอาจจะเป็นเรื่องการระบบซื้อขายที่อย่างเป็นธรรม นะครับโดยการ เราซื้อเท่าไหร่ขายคืนรัฐได้เท่านี้ นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราซื้อมาประมาณสี่บาทเราขายคืนได้แค่สองบาท ตัวนี้จะไม่จะไม่การจะไม่ใช่แบบการสนับสนุนให้ภาคประชาชนเนี่ยเขาติดตั้งโซลาร์เซลล์ นะครับก็คือ ตอนนี้มีการทำสัญญาซื้อขายได้จริงนะครับแต่ก็มีการจำกัดอยู่ว่ารับเท่าไหร่แล้วราคาเนี่ยค่อนข้างจะ ไม่เป็นที่ ยังไงล่ะครับไม่ไม่ไม่เป็นไม่ไม่น่าเชิญชวนนักลงทุนหรือทำให้ประชาชนเขาสนใจนะครับอยากให้ภาครัฐเข้ามาสนับสนุนตรงนี้ นะครับ คาดหวังว่าถ้าเรามีรัฐบาลชุดใหม่นะครับก็จะเข้ามาแก้ปัญหาเรื่องนี้ทั้งเรื่องต้นทุนพลังงานของเรา นะครับจะทำให้ประชาชนเนี่ยที่มีรายได้น้อยหรือภาคประชาชนเนี่ยเขาจะได้ลดต้นทุนในการใช้ชีวิตลง นะครับ ครับบริษัทก็ คาดหวังนะครับแล้วก็ ต้องถือว่าแบบขอร้องนะครับว่าอยากให้มาช่วยภาคประชาชนอย่างจริงจังในเรื่องพลังงานนะครับที่สูงขึ้นทุกปี ครับผม
ครับก็เรียกว่าเป็นการร้องขอขอร้องนะฮะจากทีมงานคุณธีรภัทร์นะ แพงสาคูนะครับผมอ่านถูกไหมฮะก็เป็นบริษัท
แฟง
อ๋อแฝงนะครับบริษัท Better Group Engineering นะครับซึ่งยินดีให้บริการทั่วประเทศเพราะว่ามีสาขามีสายงานครอบคลุมไปหมดแล้วก็อยากจะประชาสัมพันธ์นะครับไปดังๆนะครับนี่คือทางรอดไม่ใช่ทางเลือกนะครับยังไงก็ฝากเบอร์โทรศัพท์ที่อาจารย์พลขึ้นหน้าจอไว้จะรับเรื่องเป็นเบื้องต้นแล้วก็จะส่งมอบนะครับท่านไหนที่สนใจและจะส่งต่อไปยังทีมงานคุณธีรภัทร์นะครับไว้เป็นโอกาสครั้งต่อไปนะครับอาจารย์พลจะขอเชิญคุณธีรภัทร์นะเข้าสายเข้ารายการและมาคุยกันในเนื้อหาที่ละเอียดมากกว่านี้สำหรับวันนี้คงได้ประมาณเท่านี้ก่อนนะฮะต้องขอขอบคุณมากๆที่เสียสละเวลาให้กับทางรายการของเรานะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับเราก็พยายามแล้วนะฮะให้สาระความรู้ที่จะเป็นประโยชน์ก็ได้มาส่วนหนึ่งนะครับ นะคุณธีรภัทร์ก็ได้ให้ความสำคัญนะครับบอกว่า เรื่องการบริการนะครับไม่ต้องห่วงนะครับความปลอดภัยไม่ต้องห่วงเรื่องราคานะครับก็มีงบประมาณเท่าไหร่ก็ก็เดี๋ยวพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็ร้องขอไปยังภาครัฐนะครับว่าถ้าหากจะช่วยเหลือนะครับ เรียกว่าจะเป็นโครงสร้างของบริษัทหรือว่าอุตสาหกรรมนี้ก็ร้องขอมานะครับขอให้สนับสนุนให้อย่างจริงจัง จริงใจและก็คาดหวังไปถึงรัฐบาล ที่จะเข้ามาบริหารชุดใหม่นะครับก็ ฝากผ่านรายการของอาจารย์พลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะเวลาหมดหมดเวลากลับมาเจอกันครั้งต่อไปนะครับผมอาจารย์พลคนเกษตรขอล่ำลาไปก่อนนะครับกลับมาพบกันครั้งต่อไปสวัสดีครับ